แอดวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะดาราชายที่ได้รับความนิยมสูงสุดในวงการบันเทิงจีนประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า มีใครกันบ้างนะคะ เพื่อนๆหลับตาฟังเสียงแอดหวานไปนะคะ นึกตามก็พอค่ะ เพราะว่ารูปนะคะกับ รูปกับตอนที่แนะนำเนี่ยไม่ตรงกันแน่นอนนะคะแอดหวานเชื่อค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับ สิบ ค่ะ นั่นก็คือคุณชุยข่ายนั่นเองนะคะ ชุยข่ายนั้นเกิดที่เซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงหนุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ในตอนนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่านับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียวสำหรับซีรีส์ที่เขาถ่ายทำแล้วก็ในแต่ละปีนะคะ เข้ากองประมาณ โอ้โห อย่างน้อย สอง เรื่องแน่นอนนะคะ ตอนนี้ผอมเลย <laughs> น่าตอบเลยนะคะสำหรับฉีไข่ แล้วก็เขานั้นติดนะคะ ติดโพลอันดับ สิบ ด้วยของความนิยมของตัวละครนะคะ เรียกได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างดี แล้วก็แฟนๆต่างๆนานาก็มั่นคงนะคะ แข็งแกร่งมากๆค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะ ก็มีข่าวด้วยเนาะว่าทุกคนก็ลุ้นกันอยู่ว่าเขานั้นจะต่อสัญญากับทางหวนอี้บริษัทของอีเจิ้งหรือเปล่านะคะ อีเจิ้งก็พยายามกดดันใหญ่เลย อยากให้ฉีไข่นั้นเซ็นสัญญาต่อไปนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าฉีไข่จะตัดสินใจอย่างไรนั่นเองค่ะ มาที่อันดับที่เก้าค่ะ คุณหวังชิงเย่นะคะ โอ้ยค่ายเดียวกันเลย ค่ายเดียวกับชิวไข่เลยนะคะ เด็กของอีเจิ้งนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเขาเกิดที่เมืองเย่หยางนะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงมณฑลหูหนานค่ะ เกิดในปี สองพันสอง นะคะ สองพันสอง หวังชิงเย่นะคะ ถือเป็นหนึ่งในดาราชายที่เติบโตเร็วที่สุดในในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ อีเจิ้งก็บอกแล้วชื่นชมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทุ่มเททรัพยากรอันดีๆนะคะ ให้กับหวังชิงเย่อย่างที่สุดเช่นเดียวกัน กำลังเป็นตัวทำเงินทำทองเลยนะคะ ตอนนี้เอ็ดวาร์ดก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าดาราในค่ายของอีเจิ้งเนี่ยได้อัตราส่วนแบบเออเปอร์เซ็นต์อะเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันไม่มีการเปิดเผยนะเพื่อนๆ เอาละค่ะ รอไปก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็เอ่อรอเป็นกำลังใจให้ผลงานของหวังชิงเย่ด้วยนะคะ ตอนนี้เรื่องนั้นเพิ่งจบไปเนาะ คลื่นลมปมปริศนานะคะ ก็จริงๆแล้วเนื้อเรื่องดีนะ เพื่อนๆอย่าลืมไปหาโอกาสดูกันนะคะ มาที่อันดับที่แปดค่ะ หลัวหยุนซีหรือว่าหลัวอินซีนะคะ ของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่ามีโปรเจกต์ที่กำลังรอ on air อยู่นะคะ เพลงมังกรน้ำนั่นเองค่ะนะคะ อยากดูมากเลยเรื่องนี้สภานะผมแน่นๆนะคะ แล้วก็ได้รับการยืนยันจากคนในประเทศไทยด้วย แล้วก็คนที่ได้พบตัวจริงว่าคุณหลัวอินซีนั้นโอ้โหหล่อเหมือนเทพลอยมาเลยนะคะ ตัวจริงหล่อกว่าในโทรทัศน์อีกนะคะ เกิดในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบแปด ค่ะ เขาเป็นแบบโอ้ยไอดอลชายมานานแล้วนะคะ อยู่มานานแล้วในวงการบันเทิง แล้วก็ผ่านจุดสูงสุดของเอ่อชีวิตในการทำงานมาแล้วถึงแบบ สองสาม ครั้งด้วยกันนะคะ จากผลงานซีรีส์ที่ดังไปทั่วทั้งเอเชียเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่ามาเป็นอันดับที่แปดนะคะ ขนาดผลงานยังไม่ on air เลยนะคะ อันดับที่เจ็ดนะคะ คุณจางหวันอี้ค่ะมาแล้วนะคะ จางหวันอี้นั้นเกิดที่เมืองซือหยางนะคะ มณฑลหูเป่ยค่ะ เป็นนักแสดงชายที่ทาง Tencent Video ก็ ผลักดันนะคะ จัดให้แบบมีทรัพยากรเด่นๆเลยนะคะ เป็นดาราที่มีพรสวรรค์มากค่ะ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงจีนเลยนะคะ แล้วก็เขาเองก็มีซีรีส์ที่มีคนพูดถึงเยอะไม่ว่าจะเป็นซ่อนรักชายาลาบนาห่วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ก็มีการปรับบทละครให้บทของเขาเป็นบทพระเอกด้วยในเวอร์ชั่นของละครนะคะ ก็ดูแล้วกันว่าโอเค <laughs> เทนเซ็นรักเขาขนาดไหนนะคะ มาที่อันดับหกกันบ้างค่ะ เฉิงอี้นะคะ โอ้โห เฉิงอี้จ๋าปล่อยซีรีส์ออกมาให้ดูบ้างนะคะ คิดถึงจะแย่แล้วค่ะเฉิงอี้นั้นเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ที่เมืองห้วยหัวมณฑลหูหนานค่ะ ปีนี้นะคะ โอ้โห มีผลงานสต็อกเอาไว้อย่างน้อยสี่เรื่องที่อยากดูมาก แต่ยังไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาให้พวกเราดูเลยนะคะ แต่ความนิยมของพวกเขานะคะ คือความนิยมของเฉิงอี้ก็ยังคงอยู่สูงอยู่นะคะ แม้ว่าจะยุ่งอยู่กับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อีกแล้ว <laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ แหม ถ่ายเรื่อยๆแล้วก็จะต้องให้มีออกมาบ้างนะคะ นี่ก็คือเฉิงอี้นั่นเองค่ะ มาที่อันดับที่ห้านะคะ นั่นก็คือเติ้งเว่ยนะคะ หนุ่มหล่อของพวกเราเติ้งเหวยเกิดที่เมืองหูฮอตใช่ไหมคะ มณฑลมองโกเลีย มันเป็นหนุ่มมองโกเลีย ชื่อเมืองก็เลยแปลกๆหน่อย แอดวานไม่เคย ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ ฮูฮอตนะคะ แล้วก็เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็เริ่มโด่งดังในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยร่างกายที่สูง แล้วก็แบบหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะบทบาทเนาะที่เปิดตัวขึ้นมาใช่ไหมไอ้อะไรนะมังกรนะคะ <laughs> เรื่องนั้นที่ดีแลนหวังเป็นพระเอกใต้ตายนะคะ จำเรื่องไม่ได้ จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว แต่ว่าจำตัวละครได้ทุกตัวนางเอกคือจูชีตันนะคะ แล้วก็เติ้งเหวยมาเป็นพระรองคู่กับน้องนกแก้วของพวกเราตอนนั้นคู่รองนะคะ สนุกมากเลย จากนั้นก็มารับบทเป็นถูซานจิ่งก็ดังเปี้ยงป้างขึ้นมาจากเรื่องห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังเป็นพระรองอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นพระเอกนะอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ก็ดีใจด้วย แล้วก็เรื่องราวซีรีส์อะไรต่างๆเขาก็เป็นกระแสอยู่ทุกเรื่องเลยนะคะ ตอนนี้ถ่ายทำเรื่อง The Days of Seclusion and Love นะคะ คู่กับนางเอกใหม่หลี่วันตานั่นเองค่ะ สวยหล่อมากเรื่องนี้รอชมกันนะคะ อันดับที่สี่จางหลิงเฮอมาแล้วนะคะ จางหลิงเฮอของพวกเรา เกิดที่เมืองอู่ซีค่ะ มณฑลเจียงซู ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ก็มาเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับจางหลิงเฮอเนาะค่ายก็ผลักดันนะคะทรัพยากรแน่นๆใส่มาที่จางหลิงเฮอเพียงคนเดียว <laughs> น่าจะเป็นแบบเหมือนกับศิลปินที่ทำเงินทำทองสุดๆเลยนะคะให้กับทางค่ายเอเจนซี่ที่เขาสังกัดอยู่นะคะก็เป็นค่ายซึ่งเป็นเพื่อนสนิทสนิทกับทางอีเจิ้งด้วยนะคะเจ้าของเจ้าของที่มีเขาเรียกว่าหุ้นหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทนี้นะคะเอาละค่ะมาที่นะคะอันดับสามเพื่อนๆคะอันดับสามคุณฐานเจียนซื่อนะคะฐานเจียนซื่อนั้นเกิดในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะเกิดที่เมืองเป่ยไห่ค่ะเขาเป็นคุณชายนะคะองค์ชายเป่ยไห่นะคะแห่งมณฑลกวางซีนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เซียงหลิวมาเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยลงอีกเลยนะ <laughs> ก็ขึ้นนะคะตั้งโดเดอยู่ตรงนั้นเลยสำหรับความนิยมค่ะก็ยินดีกับฐานเจียนซื่อด้วยเขามีพร้อมทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆเก่งทั้ง entertain นะคะร้องเพลงได้เต้นได้แสดงละครได้แล้วก็มนุษยสัมพันธ์โคตรเลิศเลยนะคะอ่ะสมควรเอาไปเลยค่ะอันดับที่สามอันดับที่สองนะคะโอหวังอี้ป๋อค่ะเพื่อนๆมามาทุกอืมมาทุกโพนะคะหวังอี้ป๋อและแน่นอนอันดับหนึ่งเสี่ยวจ้านเพื่อนๆไม่ต้องเดาแต่เราต้องมาพูดถึงหวังอี้ป๋อกันก่อนนะคะหวังอี้ป๋อเป็นหนุ่มจากเมืองลั่วหยางนะคะมณฑลเหอหนานค่ะเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะทะลุกำแพงไปเลยนะคะก็ของวงการบันเทิงจีนค่ะความนิยมของเขาเรียกได้ว่าก็หลังจากคือเขานิยมจนกระทั่งได้ไปวิ่งนะคะคบเพลิงโอลิมปิกที่ปารีสซึ่งในตอนนั้นก็มีดาราหลายๆท่านจากประเทศจีนไปร่วมในการวิ่งด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างเลยนะคะแต่ก่อนทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงละครแล้วก็ตอนนี้ก็ไปแสดงภาพยนตร์มากขึ้นแต่ตอนนี้เงียบๆไปเพราะว่าไปทำภาพยนตร์สารคดีอยู่ต่างประเทศนู่นเลยนะคะก็มีโอกาสเปิดหนทางใหม่กว้างขวางขึ้นไปอีกเป็นระดับนานาชาตินะคะก็เป็นหวังอี้ป๋อนั่นเองค่ะต่อมาอันดับหนึ่งนะคะเสี่ยวจ้านแน่นอนแล้วยิ่งปีนี้มีตำนานจังไห่นะคะรับรองได้ว่าปลายปีก็กวาดรางวัลไปทุกๆเวทีต้องมีของจังไห่แน่ๆนะคะเสี่ยวจ้านเป็นหนุ่มจากฉงชิ่งค่ะอาหารค่อนข้างแบบอร่อยเนาะฉงชิ่งนะคะ <laughs> ผู้ชายก็หล่อมากใช่ไหมก็เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะเขานั้นจะแบบเรียกว่าอะไรดีอะมีแท่นหลายๆแท่นให้ยืนแล้วบนวงการบันเทิงจีนนะคะก็การกระทำทุกอย่างของเสี่ยวจ้านนะคะการเคลื่อนไหวอะไรก็ก่อให้เกิดกระแสอยู่ตลอดเวลาโอ้นั่นแหละก็เรียกได้ว่าบนโลกออนไลน์ก็ต้องพูดถึงเขาในทุกๆวันนะคะไม่ว่าจะ ไปไหนมาไหนอีเวนต์ไหนสตูดิโอของเสี่ยวจ้านเองก็มีการทำงานที่ที่ดีนะคือมีความรวบรัดแล้วก็มีความแบบเอ่อเคร่งขรึมในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์ของเสี่ยวจ้านเป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนาะไปดูได้เลยนะคะไม่ได้มีภาษาจีนเท่านั้นเนาะสตูดิโอของเสี่ยวจ้านทำคลิปวิดีโอในภาษาหลายภาษาเลยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเป็นการแนะนำเสี่ยวจ้านตัวตนที่แท้จริงของเขาอะไรของเขาโอ้ดีไปหมดเลยเพื่อนๆเออมีความก้าวหน้า international มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ทุกๆงานแบบเออแฟชั่นโอกุตูอะไรเงี้ยก็จะต้องมีเสี่ยวจ้านไปด้วยนะคะ ก็สมมงค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ตรงใจเพื่อนๆกันไหมเอ่ยนะคะ ชอบใครรักใครเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกแอดหวานด้านล่างค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ